สวัสดีครับวันนี้มากับทีมงานแว็คกรีนนะครับเดี๋ยวเรา ไปชมแปลงพี่นายนานะครับพอดีเขาขี่รถนำมาเดี๋ยวจะสัมภาษณ์แบบสดๆเลยนะครับว่า หลังจากที่ได้ใช้แว็คกรีนแล้วเป็นยังไงนะครับตามมาตามมา เดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยนะเอาสดๆเลย
งานต้อง
เห็นกับตาว่ามันสวยมากกว่าแปลงที่ผมไปเมื่อกี้เลย เดี๋ยวให้เจ้าของเขาเล่าเอง แปลงอะไรบ้าน
โอ้
ของป้า
โอ้ยใบสวยจังเลย
ใบสวยมากนะครับนี่ผลงานแว็คกรีน ทางใบสวยมากทางไหนที่ทุเรียนผืนเล็ก เดี๋ยวไว้เล่าคนจะได้ยิน <laughs> อันนี้ พี่ชื่อพี่อะไรนะ
พี่แสน
พี่แตนเมื่อกี้ไปดูบ้านพี่แตนมาโอ้โหตะไคร้ไม่ได้เป็นแบบนี้หรอกอีกแบบนึงเถียงเลย เพราะว่าพี่แตนเดี๋ยวจะได้ใช้จะได้เขียวนี้ สัมภาษณ์พี่นายนาก่อนที่เล่นชื่ออะไรนะผมลืมเมื่อกี้
พี่นุ้ยจ้า
พี่หนุ่ยสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
ครับพี่หนุ่ยเป็นยังไงบ้างเล่าเลย
อันนี้สามแถวเนี่ยลองใส่ปุ๋ยเม็ดนะคะ
ครับ
ปุ๋ยเม็ดที่ให้มันลองเนี่ยเพราะว่าตอนแรกมัน ต้นมันเล็กนิดเดียวสามแถวเนี่ย
ครับ
สี่แถวเนี่ยมันใกล้ตายแล้วแหละ แต่ทางนู้นมันจะสวยกว่า
ครับ
แล้วก็เลยลองใส่ดูแต่ไม่เขียวไม่หายเลยนะ
เดี๋ยวไม่หายเอาทีนี้ตัวผงล่ะใช้ทั้งหมดนี้ไหม
คือผมใช้ทั้งหมดเลย
ฉีดเอง
คิดเอง ได้ฉีดทีสองสามรอบ
กี่เป้หมดเนี่ยกี่เป้กี่รอบ16 ลิตร กี่รอบ
รอบหนึ่งมันจะใช้ลิตรไอ้ หนึ่งเป้กับอีก
นิดนึง
ไม่ถึงครึ่ง
อ๋อ
เพราะว่ามันไม่ถึง20
ครับ
เป้ตัวนั้นมันแค่16
สวยมากมาเป็นไงเห็นของเพื่อนสวยไหม
สวย ก็รู้สึกว่าต้นมันแบบต้นมันใหญ่อะนะแค่3 เดือนอันนี้มัน 3 เดือน
ดูใบว่ะเนาะต้นนี่มาดูต้น มันดูแข็งแรงสมบูรณ์
เนี่ยจะใช้3 เดือนนะ
มีศัตรูพืชไหม
ไม่มีต้นอวบ
ใช่ไหม
ปกติตะไคร้3 เดือนต้นมันจะเล็กเนี่ยต้นเล็กขนาดเนี้ย
ต้องถามเกษตรกรเขาจะรู้กว่าเรา
ใช่ อันนี้พอใช่
ครับ
ไอ้ใส่ปุ๋ยตัวนี้ไปดูต้นนี้ก็แปลกมากเลย
นั่นแหละตามที่เคยปลูกมามันจะใบมันจะสวยช่วง3 เดือนใบมันจะสวยแต่หัวมันยังตัดไม่ได้นะ
ครับ
หัวมันจะเล็ก แต่ตัวเนี้ย
พอใช้
พร้อมตัด
เป็นแปลงสาธิตของเราพอดีเลยสวยเนาะ
พร้อมตัด
ปรุงดิน
เขียวนาน
หัวมันตัดได้เลยนะ
ของเรา
ปกติตะไคร้เนี่ย6 เดือนคืออายุน้อยแล้วนะปกตินะแต่ทีนี้อันตรงนี้3 เดือนเห็นไหม กอแบบที่ตัดได้เลย
ถามความรู้สึกนิดนึงเนื่องจากเราเป็นคนปลูกเองเนี่ยมันเป็นยังไงมัน ดีใจหรือมันอะไรยังไงหรือมัน
ใช้แว็ก
มันก็
แบบ
กรีนของเราสุดยอดมาก
ดีใจจะเปิด ให้ดูงานแล้วเนี่ยอีก2 เดือนเพราะว่า ไม่คิดว่าจะปลูกได้เร็วขนาดนี้
ครับ วันนั้นเราแวะมาโดยที่ เราก็มาจากหมู่บ้านเนาะ นะครับก็เริ่มต้นจากตรงนั้นแล้วก็ ทุกคนก็เอาไปลองใช้พอลองใช้ทีนี้วันนี้ที่เข้ามาหาพี่นานาเพราะว่าอยากมาดูที่สวนตะไคร้ด้วยได้ข่าวว่าสวนตะไคร้พี่สวยมากแล้ว แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง
ใช่เพราะว่า
ที่นายนาสั่งแวกกรีนด้วยนะอยู่ไหมอยู่ในกระเป๋าไหม
สั่งแว็คกรีนด้วยค่ะ
อยู่ใน
อยู่ในรถ
อ๋ออยู่ในรถ นะครับสั่งแวกกรีนมาแล้วก็สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่นายนามากๆนะที่ ได้ใช้ของเรานะครับแล้วก็สวยจริงๆผมเห็นเนี่ยเดินมันตั้งแต่ตรงนั้นนะโอ้โหทำไมมันสวยเขียว
คือใบบางคนผ่านมาใบมันไม่เหลืองเลยนะมันจะเป็นสีนี้อยู่ตลอดอ่ะ
ใช่ไหม
สีนี้อยู่ตลอด
ฉีดไปกี่รอบแล้วพี่เนี่ย
3 รอบแล้ว
3 รอบ
<laughs> เพราะว่าได้มา3 ขวดเนาะ
ครับ
ฉีดไป3 รอบ
สวยสวยจริงๆครับ
หัวมันจะใหญ่
ก็ขอบคุณมากเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาติดตามตอนต่อไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
เราเคยใช้มาหลายยี่ห้อ